สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นิดจะพาทำนี่ดอกข่านะคะ ดอกข่าที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ สวยงามมากนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็จะมีหลอดนะคะ จะเป็นหลอดสีเขียวแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นหลอดนมแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีริบบิ้นสีตามที่เราชอบนะคะ แบบนี้ก็จะมีสองสีประกบกันก็จะเป็นทองแล้วก็ ตัวนี้สีทองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละลายเนาะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ที่แม่นิดเตรียมไว้ก็จะมีแบบนี้ ที่จะขึ้นพวงของแม่นิดก็จะมีสีเงินกับสี ขาวอมชมพูนะ ริบบิ้นสองสีนะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำกลีบตัวนี้กันนะคะ กลีบดอกกัน เราจะต้องมีแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์หรือว่าแบบพิมพ์ เนี่ยเป็นต้นฉบับที่เป็นกระดาษแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเราวัดไว้ที่เท่าไหร่นะ ความยาวของกระดาษที่เราจะทำเป็นแบบนะคะ อยู่ที่3เซนติเมตรนะคะ3เซนติเมตร นี่นะแม่นิดจะตัดมาให้ดูนะ ตัดกระดาษที่เป็นขนาดเดียวกับริบบิ้นของเรา ตัวนี้เป็นวัดมาแล้วเป็นเบอร์2นะคะ วัดมาให้ได้3เซนติเมตรเนี่ยตรงรอยปากกาเนาะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ตัดส่วนเกินออกเลยนะคะ ได้เนี่ยค่ะ ขนาดความยาว3เซนติเมตร ความกว้างเท่ากับเบอร์2ของริบบิ้นเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ตัดเป็นแบบเลย โค้งๆให้ได้ตามแบบ นะคะ โค้งนะคะ สมมติว่าโค้งเนาะ เนี่ยค่ะ ให้ได้โค้งๆลักษณะแบบเนี้ย แบบเนี้ย นะคะ แบบไหนก็ได้ ถ้าเราขึ้นแบบไว้เราก็จะทำแบบเดียวกันนะคะ สมมติว่าแม่นิดเอาแบบนี้ เป็นแบบนะคะ เราก็จะมี ริบบิ้นแบบให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ สมมติว่าเราจะเลือกสองสีนี้ สีเงินแล้วก็สีขาวอมชมพู เอามาประกบกันแบบนี้ แล้วก็วัดเลยค่ะ แบบนี้นะ วัดแบบนี้แล้วก็ตัดนะคะ ตัด แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะตัดตามแบบของเรา แบบพิมพ์ที่เราทำไว้นะคะ แบบนี้ ซึ่งเราก็จะได้มาทันทีแบบนี้ค่ะนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้ ซึ่งจะมี2แบบ มันจะซ้อนกันแบบนี้ แบบนี้นะคะ ประกบกัน เราจะเอาสีไหนขึ้นก่อนหรือว่าลงก่อนก็ได้ ไม่ได้จะเอาขาวอมชมพูไว้ด้านบนแบบนี้นะ ประกบให้เหลือประมาณเนี้ย ให้มันเหลื่อมๆกันนะคะ แบบเนี้ย หลังจากนั้นก็พับกลาง ไม่ต้องกดให้เป็นรอยนะคะ ไว้แบบเนี้ย แม็กค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือแม็กนะ นี่ แล้วก็ เนี่ย แบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปืนยิงกาวนะคะ ปืนยิงกาวลืมบอกนะ ปืนยิงกาวค่ะ เนี่ยเราจะทำแบบนี้ แบบนี้ไว้เยอะๆเลย ทำไว้เยอะๆเลยนะ เนี่ยสมมติว่าแม่นิดเอาตัวนี้เนาะ ทำไว้เยอะๆเลยค่ะ แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ประกบกันแล้วก็พับเข้าตรงกลางแบบนี้ ไม่ทำให้เป็นรอยนะคะ แค่ประคองเข้ามา เย็บไว้แบบนี้ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ ทำไว้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่า1ดอกของเราใช้อยู่ 14 คู่ 14 อันเนี่ยค่ะ นี่นะ เพราะว่ารอบนี้ 5 รอบนี้ 5 รอบนี้ 4 ตรงนี้ตรงกลางไม่นับนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกแบบหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ ใน1ดอกค่ะจะใช้กลีบนี้อยู่ 14 อันนะคะ แล้วพวงมาลัย1พวงของเราก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ จะใช้ 6 ใช้ 9 หรือใช้ 12 ก็ได้ แล้วแต่ความอลังของเรานะคะ นี่ค่ะ ดอกขานะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เตรียมหลอดที่เรามีนะคะ เป็นสีเขียวก็ได้หรือว่าหลอดนมก็ได้ ตัวนี้แม่นิดจะใช้หลอดสีเขียว แต่ว่ามันสั้นเราก็สามารถใช้นี้จับไว้ให้ถนัดต่อการจับของเราก็ได้ค่ะ อันนี้คือก้านตรงกลางนะคะ เตรียมริบบิ้นที่เป็นสีทองเนาะ เพราะว่าเราจะทำแบบนี้ ตรงกลางนะคะ เอาแบบไว้ตรงนี้นะ นี่นะ วัดความยาวประมาณนี้ค่ะ ประมาณ4เซนติเมตรนะคะ ตัดมาเลยริบบิ้นสีทองหลังจากนั้นนะคะ ก็ม้วนค่ะ ม้วนให้ได้เป็นแหลมๆนะ หมุนอย่างนี้นะคะ หมุนเลย หมุนเลย พอได้แบบนี้นะคะ หักลงมาแบบนี้ นะ จับแน่นๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะติดกาวอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ให้ได้เป็นปลายแหลมแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เทปกาวนะคะ เทปกาวใสค่ะ เทปกาวใสนำมาติดเลยนะ ติด ลงไปเลย แบบนี้ ให้ได้เป็นแหลมๆแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้หลังจากนั้นนะ เราจะเอาอุปกรณ์มาติดนะ แบบนี้ค่ะ โดยวิธีการนะคะ วางลงก่อน ก็แบบนี้นะคะ ยิงกาวร้อนเลยค่ะ ยิงกาวร้อนใส่มุมนี้นะคะ หลังจากนั้นก็นำมาประกบค่ะ ให้ ตรงแหลมๆนี้โผล่ขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ ติดให้ได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะ ให้แห้งก่อนนะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ติดกลีบที่2เรียงกันมาเลยนะคะ มันจะได้5กลีบนะ ถ้ากลัวโดนกาวนะคะ ใช้แหนบก็ได้ค่ะ ใช้ปากคีบ มาหยิบนะคะ ติดเรียงกัน ให้ขอบชนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เขาชิดกันตรงนี้นิดนึง ประมาณนี้นะคะ ก็ติดเรียงกันไปเลยค่ะ จับให้แห้งก่อนนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ ก็รอให้กาวแห้งก่อนนะคะ ทิ้งไว้ให้กาวแห้งก่อน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ในชั้นแรก มีอยู่5กลีบนะคะ นี่นะคะ พอเราติดแล้วกาวแห้งแล้วนะคะ ในชั้นแรกเราจะต้องตัดตรงนี้นะคะ ตัดมุมนี้ ตัดให้เฉียงขึ้นนิดนึงค่ะ หรือตัดอย่างนี้ลงไปก็ได้ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ หรือใครจะตัดก่อนเอามาติดก็ได้นะ นี่ค่ะ ตัดให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ตัดในลักษณะนี้นะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาติดชั้นที่2กันเตรียมมาอีก5กลีบนะคะ 4 แล้วก็5นะ แล้วก็ค่อยติดลงตรงนี้ ระหว่างตรงกลางไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนติดแล้วตัดออกเลยก็ได้ค่ะ ที่เราหยิบมาแล้ว5นะคะ ตัดออกเลยอย่างนี้นะ แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มติดกันเลยค่ะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นค่ะ ติดเลย ติดระหว่างตรงกลางนะคะ เลื่อนลงมานิดนึงค่ะ แบบนี้นะ กดลงไปแน่นๆเลยค่ะ กดไปเลยแน่นๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดแบบเดียวกันค่ะ ให้ครบทั้ง5เลยนะคะ กะให้เท่ากันนะคะ ติดลงไปแน่นๆเลยค่ะ กดลงไปนิดนึง แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ กดแน่นๆ รอให้แห้งค่ะ กดแน่นๆ รอให้แห้งค่ะ แบบนี้ รอให้แห้งนะคะ ระหว่างรอให้แห้งเตรียมมาอีก5กลีบค่ะ 5กลีบนี้เราไม่ต้องตัดแล้วนะคะ ไม่ต้องตัดแล้ว 2 3 4 5 นะคะ พอชั้นที่2แห้งนะคะ เราก็จะมาทำชั้นถัดมากันเลยค่ะ ก็ยิงกาวเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ติดนะ ติดไล่ระดับลงมานิดนึงค่ะ แบบนี้กดลงไปเลยนะคะ รอให้แห้งค่ะ แบบนี้นะ กดแน่นๆ รอให้แห้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้ง5กลีบเลย ใช้กาวเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้แน่นๆนะ กดแน่นๆค่ะ วางในระดับเดียวกันนะคะ วางในระดับเดียวกัน จะได้สวยๆนะ กลีบสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ทำเยอะๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นิดจะพาทำแค่ดอกขานี้ก่อน แล้วเราก็ไปทำให้ได้เยอะๆตามจำนวนอุบะของเรา อุบะแล้วแต่เราจะทำนะคะ จะเป็น3เป็น5เป็น7เป็น9เป็น12อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ความชอบค่ะชอบพวงใหญ่ก็อุบะใหญ่ ก็ทำดอกข่า เยอะๆค่ะ ทำเยอะๆ ทำไว้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปแม่นิดจะพาร้อยอุบะนะ พาร้อยอุบะค่ะ อันนี้คือแบบสำเร็จแล้วได้แล้วนะคะ2อัน ในคลิปถัดไปนะคะ แม่นิดจะพาร้อยอุบะนะคะ อันนี้เอาออกก็ได้เนี่ย ถ้าใครไม่มีหลอดสีเขียวใช้หลอดนมก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ